สนับสนุนโดยกะทิ100%ตรา อร่อยดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกำลังร้อนวิชาบูนอกจากโชว์ฝีมือในละครภูผาแพรไหม จนแฟนๆ ปรบมือให้ดังสนั่นแล้ว ล่าสุดพระเอกของหยาด แค่ในจอเท่านั้นนะคะ พี่ปอทฤษฎีขอโชว์ฝีมือบูอีกครั้งในละครบ่วงบาป ที่คู่ประลองกล้ามแน่นเวอร์ รับรองว่าสาวๆ เลือกเชียร์ไม่ถูกข้างเลยละค่ะ
ฮึกเหิมไม่แพ้ตอนเป็นบอดี้การ์ดมาเทภูผาเลยล่ะค่ะ ออกจะดูบ้าพลังยิ่งกว่าด้วยซ้ำ เพราะบูครั้งนี้ของพระเอกปอทฤษฎีหรือขุนพิทักษ์กับขุนวัย กันกันตะถาวรคู่อาฆาตในละครบ่วงบาป นอกจากต้องอเปหิตัวเองออกจากเมืองในฐานะผู้แพ้แล้ว ยังมีหญิงงามผุดผ่องอย่างคุณรำพึง พลอยเชอร์มานเป็นเดิมพัน สีนี้เลยได้เห็นสองหล่อกล้ามบึกปอและกัน สู้กันสุดชีวิต ถ้าตัดสินด้วยความหล่อและลีลาบูคงเลือกลำบาก แต่ถ้าป่าวประกาศให้รู้ว่าพี่ปอต้องเข้าฉากสำคัญนี้ทั้งที่ป่วยเป็นหวัดงอมแงมอยู่แล้วก็สาวๆคงลำเอียงเข้าข้างเชียร์กันเป็นแถวเลยใช่ไหมล่ะคะ
โอ้วันนี้สะบักสะบอมครับเตะต่อยไม่เท่าไหร่เพราะว่าใช้ดาบเนี่ยมันอันตรายนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ของจริงก็เหอะมันก็ต้องคิวกันเป๊ะนิดนึงแต่ว่าพี่ปอก็ไม่ค่อยสบายด้วยวันนี้
อือฮึ ใช่ครับมันฝนตกแล้วแดดครับถ่ายละครแล้วก็เจอฝนเจอแดดครับ
เจอฝนเจอแดดนอนน้อย
พัก
ครบ
เป็นหวัดเฉยๆครับแต่ได้กินข้าวก็หายครับ
<laughs>
ใส่กันทะเลาะกันทั้งปีครับ
ฮะ
สองคนนี้ไม่ค่อยถูกกันนะฮะวันนี้มาแย่งผู้หญิง
คุณรำพึงพลอยเชอร์มานครับ
แล้ว อือหือ มีคุณค่าที่น่าแย่งชิงอยู่นะฮะ
<laughs> นะครับเราถ่ายกันทั้งวันเลยวันนี้นะฮะเป็นฉากที่คุณไวยกับคุณพิทักษ์มาตีกันแย่งผู้หญิงเป็นรอบที่สองแล้ว
อือหือ รอบที่สองก็คือไม่ได้เป็นฉากบู๊แบบไก่กานะครับคือเป็นฉากบู๊ที่แบบเรามี
นะ
ถ้าเป็นเต้นก็ต้องมี choreograph ใช่ไหมแล้วก็ต้องมีคนมาคิดท่าให้เรามีคนมา
ใช่
ผมคิดว่าเป็นฉากบู๊ที่สวยอีกฉากหนึ่งครับ
ครับยังไงฝากไว้ด้วยครับ
ว้าว เท่มาก ๆ เลยค่ะ แต่ว่าถ้ายังรักพี่เสียดายน้องเลือกไม่ถูกว่าจะเชียร์พี่ปอหรือว่าหนุ่มกันดีนะ อยากแนะนำให้ไปงาน fashion week งานนี้ค่ะ รับรองว่าจะได้เจออีกหนึ่งหนุ่มเด็ด เอ้ย อีกหนึ่งหนุ่มที่รับรองว่าสาว ๆ ต้องเทใจให้แน่นอนค่ะ
ก็แหมนอกจากหล่อออร่ากระจายหนุ่มณเดชน์เขายังเป็นสุภาพบุรุษที่สุดในโลก ยิ่งเหล่าสาวๆเห็นในฉากนี้คงเป็นปลื้มกันสุดๆไปเลยละค่ะ เพราะในละครรสแซบแรงปรารถนาที่นางเอกคิมเบอร์รี่ ถูกสาวนกศิครินทานหมั่นไส้เลยกลั่นแกล้งดึงสายเสื้อให้หลุดโป๊ะต่อหน้านักข่าวเกือบครึ่งร้อยในงานใหญ่โดยไม่รู้ตัว ดีที่ได้พระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยในนาทีวิกฤต แต่เหล่าแฟนคลับไม่ต้องเป็นห่วงเพราะฉากนี้น้องคิมเขา save ตัวเองเต็มที่ นอกจากภาพในละครแล้วรับรองว่าไม่มีภาพหลุดมาให้โต๊ะกระจายกันแน่นอนค่ะ
Save แล้วค่ะ
Save ไปแล้วครับ save ของปลอมครับทั้งเห็นนะของปลอมหมดเลยครับ
<laughs>
แหมก็ต้องแบบว่าสุภาพบุรุษนิดนึงนะพระเอกครับผม
อื ม
รู้สึกไงบ้างครับคุณสุอาภาเห็นคุณพิทยาทำอะไรแบบนี้ให้แล้ว
ก็ <chuckles> โอ๊ย ก็ถ้าเป็นผู้หญิงทั่วประเทศก็คงจะกรี๊ดใช่ไหมที่มีแบบผู้ชายโอ๊ยมาแบบจังหวะที่ถูกต้องมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วตัวสุวภาคือ รักกันอยู่แล้วคือแบบมีอะไรแบบที่แบบชอบกันตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วค่ะ
ลึกๆข้างใน ฝากด้วยครับสำหรับแรงปรารถนานะครับผมครับ
ค่ะในละคร
ครับ
ครบเครื่องมากค่ะก็ต้องฝากด้วยนะคะ
ใช่ ครับผม
แฟนคลับหนาแน่นไม่แพ้เวทีไหนเลยจริงๆค่ะหลังจากนั่งเชียร์กันแต่หน้าจอช่อง 3 ล่าสุดขยับมาส่งเสียงเชียร์เสียงกรี๊ดแบบติดขอบเวทีกันแล้วโดยเฉพาะรอบสำคัญที่สุดที่ผ่านมารอบชิงชนะเลิศของเวทีมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดโดยน้องๆผู้เข้ารอบทั้ง 8 นอกจากฉายออร่าซุปตาให้เห็นกันแล้วยังปล่อยของปล่อยทีเด็ดกับลีลา entertainer ระดับมืออาชีพปล่อยพลังเสียงกันอย่างทรงพลังและโดดเด่นที่สุดตามแบบฉบับศิษย์มีครูดีนั่นเองทั้งครูโจ๊กโซครูครูแพรวคณิตกุลอุ๋ยบูดาเบลสพีทพลพัชชาเบนชลาทิศกิ่งเหมือนแพรและแชมป์สุภวัฒน์อีกทั้งยังต้องฝ่าด่านสุดท้ายกันให้ได้ในด่าน commentator สายแข็งพี่ดีพี่แตงภูสิทธิ์รัฐเก้าพี่ปังและอินบูโดกันใครคว้าที่1มาได้บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาติดตามเส้นทางสู่ดวงดาวของน้องๆได้ทางหน้าจอช่อง 3 ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้ามาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดเช่นเดิมค่ะ และก่อนที่พระเอกป๊อปถากูลจะเกาะติดหน้าจอช่อง 3 ดูตัวเองในละครรักนี้หัวใจมีครีบลงจอวันแรกเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาในช่วงเช้าหนุ่มป๊อปก็ควงผู้กำกับบัณฑิตทองดีพร้อมอีกสองสาวร่วมแก๊งเจสสิก้าและเมอัยรินไปร่วมรณรงค์และสร้างความบันเทิงร้องเพลงให้กับเหล่ากำลังพลกองทัพอากาศประชาชนและนักเรียนในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงกองทัพอากาศเกือบ 2,000 คนที่มาร่วมกิจกรรมงานวันต่อต้านยาเสพติดพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดเทิดไทย 80 พรรษามหาราชินีที่สโมสรกองทัพอากาศได้ฟังพร้อมกับฝากฝังให้เยาวชนอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอย่าลืมช่วยกันดูละครสนุกอนุรักษ์ทะเลอย่างรักนี้หัวใจมีครีบกันด้วยค่ะ
ครับวันนี้เราก็มาร่วมรณรงค์เอาชนะยาเสพติดกันนะครับเราก็รู้นะครับว่ายาเสพติดเป็นสิ่งไม่ดีไม่มีประโยชน์ไม่มีคุณค่าเราก็จะเซโนมันครับอย่าไปยุ่งอย่าไปลอง
ปฏิเสธอย่างเดียวปฏิเสธไปเลยไม่
ใช่ค่ะเลิกสูบเลิกเสพเพื่อชีวิตที่ดีกว่าค่ะ
ครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ละครเราจะ on air วันแรก
รักนี้หัวใจมีครีบนี่
รักนี้หัวใจมีครีบ นะครับถ้าใครอยากเห็นนางเงือกสวยๆอยากเห็นทุกอย่างความสวยงามฉากทะเลสวยๆนะครับก็ขอให้ติดตามชมละครเรื่องเราฝากหน่อยเรา
รับรองนะคะว่าละครเรื่องนี้ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน
confirm ทีสิ
ใช่แหละ confirm มากๆค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
6:30
และสีสันบันเทิงต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่กล้วยปรารถนาและพี่ก้อยปาริชาติต่อการจากไปของคุณแม่ประนอมสัชชุกรด้วยค่ะเสียชีวิตในวัย 84 ด้วยโรคมะเร็งลำไส้ในพิธีรดน้ำศพเมื่อวานนี้ที่วัดพระศรีมหาธาตุจึงเนืองแน่นไปด้วยเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงของลูกสาวและลูกเขยพี่อีทรอนและพี่เปียกสมมาตรซึ่งพี่กล้วยพี่ก้อยขอเชิญลูกหลานมาร่วมไว้อาลัยให้กับคุณแม่ของทุกคนในวงการที่จะมีพิธีสวดพระอภิธรรมถึง 30 มิถุนายนนี้และฌาปนกิจในวันที่ 1 กรกฎาคมค่ะ
ตอนนี้ได้เวลาไปชมมวยถูกคู่พระนางเกรซเชอรี่ เขาจะมาโชว์เล่ห์กลปนรักในเล่ร้อยรักตอนแรกค่ะ วันนี้อยากต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก BB และเครื่องประดับจากเมอรี สวัสดีค่ะ